ในส่วนของเอ็นชิ้นนี้ใหญ่โตมโหฬาร
เอ็นใหญ่มากนะครับ เวลากินนะฮะ วางบนข้าวอย่างนี้มันจิ้มราดเอ็นแบบนี้นะฮะอือหื
อือหือ
อมาลุยฮะลิ้นนะฮะ
อื้อหือชิ้นใหญ่มาก ดูสิ
ร้านนี้ชิ้นอวบจริงๆ เวลากินราดแบบนี้น้ำจิ้มอือหื
อืม แล้วกับข้าวสวยนะ
อ ใช่ครับข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะลุยครับได้แล้วสามลูกเรียงมา อือหือความฟินลุยฮะ นี่ฮะ พาวดีมาลุยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุราชวัตรนะครับ ร้านนี้ร้านในตำนาน บอกเลยว่าฟินสุดๆ นี่นะครับเฮียทำให้อยู่นะครับ นี่ อันนี้มีอะไรบ้างครับเฮีย
อันนี้คืนทองครับสามชั้น
อ๋อนี่มีพื้นท้องด้วยนะฮะอ๋อเอ็นลิ้นแล้วก็เดี๋ยวมีไส้ด้วยอันนี้ไส้นะครับ
อ่าแล้วไอ้เอ็นลิ้นเนี่ย มี อ่าเดี๋ยวลวกด้วย
และนี่ฮะ พร้อมแล
มานะสุดยอดนะฮะ
้ว
นอกจากปรุงน้ำจิ้มก่อนนะคะ
นี่ฮะน้ำส้มลงไปนะครับ น้ำส้มแบบของสูตรทางร้านหอมมากพูดเลย และนี่ตามด้วยพริกนะฮะตามสไตล์เรา
พริกเยอะเลยนะคะคุณ
ไม่ครับได้ไปพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ พร้อมลุยแล้วครับ
อันนี้คือเกาเหลานะคะ
โอ้โหนี่เกาเหลาแบบพิเศษนะฮะ ดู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 ลิ้นดูลิ้น ดูความหนาของลิ้นเขาดิอือหือร้านนี้เครื่องเขาแน่นๆเลยนะฮะบิ๊กสุผมขอชิมน้ำก่อนเลย
อ่ะ ชิมสิคะ
โอ้โห มันถึงเครื่องมากมันละมุนลิ้นมากเลยอะและนี่ ลิ้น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 โอ้โหหนาหนาๆ
ลิ้นกี่ชิ้นคะเนี่ย
ชิ้นเดียวครับ แต่ผมพูดหลายครั้งมาหน่อยรัวลิ้นไปหน่อยลุยฮะอืม
นุ่มไหม
นุ่มมากโอ้เออ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เนื้อพื้นท้อง
ฮะ
เนื้อพื้นท้อง
เนื้อพื้นท้องคืออะไรอ่ะเอามาราดตรงนี้
เนื้อพื้นท้องนะฮะ
อย่าจิ้มอาราดราด
เวลากินอย่างนี้นะฮะลากไปเนื้อพื้นท้อง
พริกเยอะไปไหมคะเนี่ย
นี่ อื้อหือดูความหนาของเนื้อ ลุยครับ
อ้าวล่วงไปหมด
หืมอร่อยมากอร่อยมากนี่อื้อหือ
แต่ร้านนี้เป็นน้ำแบบขลุกขลิกเนาะ
ใช่ดูดิ เนื้อสามชั้น พื้นท้อง ขอบคุณครับ นี่ราดแบบนี้นะฮะ ได้ฮะ นี่ฮะ มา อืมลุยฮะ อืมเยอะมาก
โอ้ทำไมไส้มันใหญ่จัง
ร้านนี้เอาไส้แบบนั้นหนาเลยอ่ะ
ราดมาเลยราดมาตรงนี้เลย
อือหือเวลากินไส้นะฮะความฟินขั้นสุดลุยครับเขาตุ๋นนี่ดีทุกอย่างเลยอ่ะนุ่มละมุนมากที่สำคัญน้ำจิ้มคือน้ำส้มคือหอมและพริกเผ็ดมากสะใจจริงๆ
อ่า เออน้ำส้มอ่ะ แค่ว่าดีได้กลิ่นคือรู้เลยว่าต้องดี
อืม อือหือ
น้ำส้มคือดื้อ
คือถือว่าทีเด็ดทำเองของร้านเขา
อ่ะเหรอเฮียบอกเหรอ
ใช่ฮะต้องราดแบบนี้ลูกชิ้น
อ่ะชิมสิ
ลุยครับ สุดยอดแบบร้านนี้
ได้เลย
รอเส้นหมี่
ได้เวลาของเส้นบ้างนะคะ
ในส่วนของเส้นหมี่นะครับนี่เส้นไม่เยอะไม่เป็นไรเราเน้นความฟินความแซ่บอยู่แล้วเป็นส้มลงแบบนี้
ร้านนี้เขาเน้นเกาเหลา
ใช่เขาเน้นจริงๆวิธีทำแบบอร่อยมาก
ตัวน้ำตัวน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไร
อืม น้ำซุป
น้ำซุปโอปป้าบอก
น้ำส้มหรืออะไรน้ำอะไร
โอปป้าบอกว่าเด็ดมาก น้ำซุปมันอะ
เด็ดจริงๆเฮ้ยจะบอกว่าเผ็ดจนหูดับร้านนี้พริก
ก็เธอใส่พริกไปสองช้อนเต็ม
โอ้โห ขอสดน้ำก่อนปรุงแบบนี้ก็อร่อยนะฮะ ฟินมาก
หัวใส่หัวใส่หัว ถ้าอร่อยมากจะใส่หัว
โอ้โหเส้นหมี่นะฮะ ลุยครับ อืมร้านนี้คือดีจริงๆอ่ะ นี่เนื้อสดเนื้อสด โอ้ยลุยครับอืมมากที่เราเนื้อพิสูจน์นะครับ มาตำร้านไม่ผิดหวังจริง ร้านนี้เผ็ดหูดับสุดยอดมากครับเฉียบ.